สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแฟนคลับทุกท่านนะครับ พยากรณ์อากาศลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยนะครับ ประจำวันที่ 29 เมษายน 2566 ซึ่งรายงานนี้นะครับมาจากกรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และตอนบนของภาคตะวันออก รวมทั้งด้านตะวันออกของภาคเหนือและภาคกลาง มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรง และลูกเห็บตกเป็นบางพื้นที่นะครับ รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งที่แจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรงเนาะครับบ่ควรสวมใส่โลหะ และหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ส่วนเกษตรกรนะครับ ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางได้แผ่ปกคลุมประเทศจีน ตอนใต้แล้วคาดว่าจะลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ในวันนี้นะครับ 29 เมษายน 2566 ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดสำหรับความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยยังมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางนะครับสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ ส่วนบริเวณอ่าวไทยและทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนค่าฝุ่นละอองในระยะนี้นะครับ ประเทศไทยมีการสะสมฝุ่นละออง หมอกควันอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยถึงปานกลางนะครับ เพราะว่าประเทศไทยในช่วงนี้มีฝนตกบริเวณดังกล่าว และมีการระบายอากาศที่ดี ยกเว้นภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในบางพื้นที่นะครับ ยังมีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันในเกณฑ์ที่ค่อนข้างมากนะครับ นี่คือลักษณะอากาศภูมิประเทศทั่วๆไปของประเทศไทยนะครับ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยแบ่งตามภูมิภาคนะครับ ภาคเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 42 องศา ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกเป็นบางแห่งนะครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ อุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 41 องศา ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกเป็นบางแห่งนะครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25 องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 40 องศา ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกเป็นบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้ว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 38 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 37 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25 องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 38 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพและปริมณฑล อากาศร้อนกับมีฝนฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 26 องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 38 องศา ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศนะครับ ของประเทศไทยประจำวันที่ 29 เมษายน 2566 ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับในโอกาสต่อไป สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ